สวัสดีครับทุกคนผมได้มีโอกาสไป ช่วยดูแลบูธของ Torres Guitar นะครับ ก็ เป็นครั้งแรกที่ได้ไปออกบูธนะครับ แล้วก็ไปที่บูธก็ รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับ ได้เจอทุกๆท่านที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ หลายคนมากที่แบบมาทักแล้วก็มี ท่านหนึ่งนะครับ อายุน่าจะประมาณสัก60 กว่า 70อะครับ สูงๆหน่อยก็ มาลองเล่นตัว Small Man แล้วก็ บอกว่าเสียงดีอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาก็บอกให้ลองเล่นให้ดูหน่อย พอผมเล่นปุ๊บ เขาก็บอกว่า ผมจำได้แล้ว คุณคือคนที่เล่นลง YouTube ใช่ไหม เล่นได้เหมือนในคลิปเลยนะ <laughs> ผมว่าดีใจมากนะครับที่ทุกคนจำได้ แล้วก็หลายคนมากก็แบบว่า ผมติดตามอาจารย์อยู่อะไรเงี้ย ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Thai guitar variety แล้วก็ไปงานที่ซีคอนสแควร์นะครับ บางคนก็ ไม่ได้รู้จักกีตาร์ Torres นะครับ แต่ว่า พอไปที่บูธก็พอผมเล่นให้ฟังก็จำผมได้ ผมขอบคุณมากจริงๆนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ดี มากๆนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนได้ไปลอง เพราะว่าตอนนี้เรามีโชว์รูมในกรุงเทพมีสองที่นะครับ มีที่สุขุมวิทเดี๋ยวผมจะใส่ location ไว้ให้สุขุมวิท 80 กว่าๆตรง BTS พระโขนงอะไรประมาณนั้นนะฮะ พระโขนงแล้ว ผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวทุกคนลองไป search ดู แล้วก็ BTS ติวานนท์นะครับ ก็ ชื่อโรงเรียน Guitar Irin ส่วนตรงสุขุมวิทก็ ไปรถไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับ ชื่อว่าLA Guitar Thailand นะครับ ลองไปดูมีกีตาร์ให้ลองเยอะมากเป็นกีตาร์คลาสสิกนะครับ ราคาก็ เท่ากับในเว็บไซต์แต่ว่าไปลองได้อะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ ก็การไปออกร้านก็ ผมว่ามันเหนื่อยนะครับ แล้วผมก็เข้าใจ ทุกๆท่านเลยมันเหมือนเป็นการแบบ ส่วนใหญ่พี่ๆที่ไปออกร้านนะครับ ผมก็ได้คุย ผมก็มีกีตาร์ที่ผมชื่นชอบด้วยนะ The Arch กีตาร์ ที่เป็นกีตาร์ทรงแจ๊สนะ ก็ ชอบนะครับ เล็งๆไว้แล้วก็ Lavish กีตาร์นะครับ ออกบูธข้างกันเนี่ย พี่เก่ง Lavish นะครับ ก็ friendly มาก แล้วก็ผมจริงๆผมเล็งโคลอสกีตาร์ไว้อะไรเงี้ยครับ อยากได้สีชมพู แล้วก็ได้ลองกีตาร์เยอะมาก ในงานผมว่าช่างทำกีตาร์ในประเทศไทยพัฒนาไปไกลและถ้าเราข้าม Fender Gibson หรือว่า Taylor หรือว่าอะไรอย่างนี้ไปได้อะผมว่า ในราคาที่ช่างทำอะมัน มันคุ้มค่านะฮะมันลองไปลองเล่นได้หลายๆคนไปลองเล่นน่ะที่ได้ไปงานที่ซีคอนผมว่า เราไปไม่ต้องกะซื้อก็ได้แต่ว่าเหมือนไปลอง กีตาร์แล้วเราได้ความรู้อ่ะ ได้ความรู้ยังไงใช่ไหมเราได้ลองกีตาร์ที่ดีมันเป็นแบบเนี้ยถูก set up มาแล้วสเปคดีมีการปรับจูนที่ดีนะครับเหมือนมี กีตาร์ มียี่ห้อหนึ่งที่เป็น handcraft แล้วอีกยี่ห้อหนึ่งเป็น handmade อยู่ข้างกันพอลองแล้วเรารู้ก็รู้ว่า handmade ดีกว่าคือมันต่างเลยอ่ะคือเราเล่นจริงๆเราจะรู้ว่ามันต่างแล้ว มี ผมเห็นคนนึงมาเขาเล็งกีตาร์โปร่ง Fender ไว้นะครับแล้วก็ ไปลองกีตาร์ handcraft ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะผมขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ คือในใจเขาอ่ะเขาก็รู้ว่า handcraft นั้นดีกว่าคุ้มค่ากว่าสวยกว่างานดีกว่านะครับ แต่ในใจก็ติดว่า Fender อะไรเงี้ยครับติดว่า Fender เหมือนเวลาเหมือนเราใช้ของเนาะ มันก็ เหมือนต้องแบรนด์อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมอะผมคิดว่า เหมือน รุ่นพี่คนหนึ่งก็เป็นวิศวะเขาบอกว่าเขาไม่สนใจเรื่องแบรนด์เรื่องอะไรเขาสนใจ option การใช้งาน อันนี้เขาใช้งานได้เขาสนใจอันนี้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมอะก็ก้าวข้ามตรงนั้นมาแล้วนะคือ ผมจะเล่นอะไรที่มันดีแต่ว่า ในราคาที่ผมโอเคอะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นผมนะแต่ว่า ส่วนใหญ่ ที่เห็นมาลองอ่ะก็คือแบบ เหมือนเขามาลอง Gibson Fender เหมือนกีตาร์โปร่ง Taylor หรือว่ายี่ห้ออะไรที่เป็นแบรนด์ที่ดังๆอ่ะคือเขาลองแล้วแต่พอเขามาลอง handmade บางตัว คือเขาก็รู้แล้วสัมผัสทุกอย่างมันแบบดีกว่าเสียงดีกว่าอันนี้ในความคิดเขานะที่ผมฟังเขาก็พูดว่าเสียงดีกว่าโน่นนี่แต่ว่าในใจก็ยังติดกับ แบรนด์ดังๆอยู่อะไรเงี้ย ผมมองอย่างนี้นะ คือ กีตาร์ handmade คนไทยอ่ะถ้าจะก้าวไปสู่ตลาดโลกได้มันต้องมีแรงสนับสนุนเนาะให้เขา ไปต่อได้อะไรเงี้ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะฮะไม่เกี่ยวกับแบรนด์ Torres นะ แบรนด์ Torres ตอนนี้ผมทำกับหุ้นส่วนอยู่นะครับ คือ ถ้า handmade อ่ะ เขาต้องใช้เขาต้องดำเนินชีวิตอ่ะช่างเขาก็ต้องแบบอยากได้ อะไรที่แบบ ไปลงทุนต่อไปพัฒนางานเขาต่อให้เขามีชีวิตต่อไป ถ้าเกิดเราก้าวข้ามตรงนั้นไปได้กันเยอะๆผมว่าเราจะได้กีตาร์ที่ดีในราคาดีอ่ะ อะไรก็ผมกล้าพูดนะว่าไม้อะ ซื้อกีตาร์ช่างไทย 2-3 หมื่นอะ ถ้าซื้อเมืองนอก100,000แน่นอนครับ ถ้าซื้อกีตาร์ช่างไทยประมาณ 50,000อะ ประมาณ 50,000นะ กีตาร์เมืองนอกสเปคแบบนี้150,000 160,000แต่ก็จะมีคนมาดราม่าว่าก็เสียงมันไม่ได้อย่างนั้นใช่ครับ เสียงมันไม่เหมือนกันนะครับเสียง test ของเสียงแต่เสียงมีคุณภาพแน่นอนแต่ว่า ถ้าเรา blind test ไม่เอาหัวกีตาร์ออกอะ เราเล่นนะ ผมเชื่อนะว่า 99% นะจะชอบกีตาร์ handmade ที่เป็นช่างไทยทำอันนี้จากผมลองนะ คือมันดีจริงในราคานั้นนะครับอะไรเงี้ยแล้วเขาขายไม่แพง เราก็ เขาถ้าเขาก็อยากขายเรา ไม่ต่อราคาเขาก็ลดให้อะไรเงี้ยผมว่าเขามันก็แฟร์แล้วเขาไม่ได้ตั้งราคาสูงแบบ เกินไปเพราะเขาไม่มีค่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยผมว่า จากงานเนี้ยผมรู้สึกว่า เราต้องช่วยกันให้ความสำคัญกับ ช่างในประเทศอ่ะเพื่อให้เขาพัฒนางานต่อไปอะไรเงี้ยครับแม้จะทำแรกๆผมก็ว่ามันก็ยังดีกว่า แบรนด์ดังๆในท้องตลาดตอนนี้นะ คือ นึกภาพ ราคาของกีตาร์ช่างไทยเนี่ย ผมคิดว่า1 ใน 3เองนะหรือว่า สมมุติว่า แบรนด์นอก30 บาท แบรนด์ไทยเนี่ย10 บาทถึง15 บาทเอง ถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งแต่แบบดีแต่เขาไม่สามารถขายแบบหมื่นกว่าบาท 20,000 ได้นึกภาพออกไหมเขาก็ต้อง 20,000 กว่า 30,000 40,000 50,000 เพราะว่ามันค่าแรงอ่ะค่าฝีมือผมที่สำคัญผมว่าค่าฝีมือทุกคนดีหมดนะตอนเนี้ยที่ลองแล้วอ่ะ โดยเฉพาะการเก็บงานอ่ะผมว่าดีกว่าระบบ Factory เยอะแล้วก็ ความละเอียดละออความใส่ใจในการทำทุกขั้นตอนที่สำคัญ Material มันดีกว่ามากมากครับ ประมาณนั้น ส่วนกีตาร์ที่เป็น Handcraft หรือว่า กีตาร์ของ เช่นมีกีตาร์ฟ้าออกงานก็จะมี The Ash กีตาร์กับ Lavish กีตาร์ ผมว่าคุ้มราคานะ ตอนพี่เขาไม่อยู่บูธผมก็ไปนั่งเล่นอยู่นะฮะแอบบอกพี่เก่งผม อาจารย์ต้นเองไปนั่งเล่น <laughs> ก็นั่งเล่นโคลอสนั่งเล่นลิกี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันดีนะดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้สะสมกีตาร์ไฟฟ้าแล้ว ผม เล่นกีตาร์คลาสสิกบ่อยกว่าอะไรเงี้ยกีตาร์ไฟฟ้าผมมีแล้วผมก็เลยแบบยังไม่ได้จัดแต่ตอนแรกลงเล็งโคลอสไว้ถ้ามีสีชมพูมาอาจจะจัดอะไรเงี้ยครับนะครับ กีตาร์ได้มาตรฐานคือใครที่ไปที่งานถือว่าโชคดีถึงแม้ไม่ได้ซื้อนะแต่ว่าได้ลองทั้งหมดอ่ะก็ได้เป็นความรู้กับตัวเราว่าของที่ดีเป็นอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราก็จะเลือก ของที่ดีว่าแบบเราเลือกเป็นแล้วอ่ะว่าอันเนี้ยคือดีอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นแบบ คืออย่างกีตาร์คลาสสิกเนี่ย Yamaha 440 เนี่ยผมกล้าพูดนะว่าตอนนี้หลายแบรนด์ในท้องตลาดอะคือ ราคาพอกันหรือราคาสูงกว่านิดนึงอะแต่ดีกว่ากันแบบ ดีกว่ากันแบบเยอะในความคิดผมนะครับ คืออย่างแรกคือมันกีตาร์ในท้องตลาดมันเคลือบแลกเกอร์มีในราคาเท่าๆกันเคลือบแลกเกอร์หมดเคลือบแลกเกอร์หมดนี่ต้นทุนสูงกว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอก มันก็ดีกว่าละนะครับยามาฮ่าจะคอซาตินนู่นนี่อะไรมันก็จะไม่ลื่นมันก็จะไม่เหนียวใช่ไหมแต่ว่าความทนทานเนี่ยเคลือบแลกเกอร์ยังไงก็ทนกว่าเคลือบซาตินอย่างเงี้ยครับ เรื่องความชื้นอะไรมันก็ต้องเก็บใส่กระเป๋าเยอะหน่อยนะถ้าเคลือบซาตินอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเคลือบแลกเกอร์มันก็ไม่ต้องเก็บอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ material ในการทำอ่ะผมว่า เดี๋ยวนี้แบรนด์ในท้องตลาด handcraft หรือ handmade อะไร มัน material มันดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับนะครับ โดยรวมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทักทายผมในงานแล้วก็จำผมได้นะผมปลื้มมากเลยนะครับ แล้วก็ คุณแม่ผมเพิ่งเสียใช่ไหมครับก็ ผมไปงานศพ ก็อยู่ในงานแหละครับ แล้วมีคนงานเก่าของแม่ผมที่เป็นผู้หญิงอ่ะเขามาเขาก็ มาแสดงความเสียใจเสร็จปุ๊บแฟนเขามาครับเล่นวิทยุ เขาชื่อพี่แดงครับพี่แดงเขาเข้ามาทักว่า นี่ ใช่อาจารย์ใช่ต้นคนเดียวกับอาจารย์ต้นที่สอนกีตาร์ใน YouTube ไหมผมก็บอก ใช่ครับอะไรเงี้ยผมก็เออพี่ดูเราอยู่นะอะไรเงี้ยผมก็แบบขอบคุณมากครับพี่อะไร <laughs> ผมแบบว่าผมก็ไม่คิดว่าแบบจะมีคนดูผมแล้วก็จำผมได้นะแต่แบบคือแค่นี้ผมดีใจมากแล้วครับเจอกันก็ทักทายกันได้แล้วก็มาเล่นกันได้อะไรเงี้ยอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากมีประสบการณ์ที่ไม่ดีอันนึงเนาะ ประสบการณ์ที่ไม่ดีอันนึงถ้าทุกคนดูมาถึงตอนท้ายเนี่ยผม อยากบอกเล่าประสบการณ์ที่ไม่ดีอันนึงคือผมบอกว่ามีกีตาร์ตัวหนึ่งเล่นง่ายแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินมาแล้วเขามืออย่างเงี้ยฮะ นี่ สายไม่ได้ตั้งตามคีย์ปกตินี่มันหย่อนกว่าปกติมันก็เลยเล่นง่ายใช่ไหมล่ะผมแบบ โหเขาเก่งมากเลยครับที่แบบเอามือลูบแค่เนี้ย เรารู้เลยว่าสายแบบสายเพี้ยนสายแบบเขาบอกว่าสายเพี้ยนด้วยแล้วก็ไม่ได้ตั้งตามปกติใช่ไหมอะไรเงี้ยผมก็ ไม่ได้พูดอะไรครับผมก็เดี๋ยวพี่เล่นลองเล่นดูเขาก็จับไปเล่นเขาคงจะรู้ว่าสายมันตรงอ่ะ แล้วเขาก็ไปเล่นอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยฮะคือเขาก็จะรู้ว่าสายมันตรงแต่ว่ามันนิ่มไงเขาคงอาจจะไม่เคยเล่นสายไม่เคยเล่นกีตาร์ที่เล่นสบายมือมาก่อนมันไอ้รุ่น Adagio ME อะไรเงี้ยที่เป็น Mahogany ใครที่ซื้อไปจะรู้เลยว่ามันเล่นสบายมือกว่ากีตาร์ปกติอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นอะแล้วเขาก็ไปเล่นอีกตัวหนึ่งแล้วเขาก็ คือเขาก็ไปเล่นนะแล้วเขาก็เอามือมาชี้ ขอโทษนะ ลูกบิดอ่ะ มันดูเนี่ยเขาเอามาชี้ขอโทษนะลูกบิดมันดูแบบ ก้องแก๊งกระป๋องมากเลยอ่ะมันแบบมันดูไม่สมราคาเลยอะไรเงี้ยผมแบบ เฮ้อเลยครับอะไรวะเนี่ยก็ไม่ อยากวิพากษ์วิจารณ์อะไรแต่ว่ามันก็แบบ คือคุณต้องไปดูลูกบิดยามาฮ่าก่อนนะลูกบิดยามาฮ่านี่ ในราคานั้นคุณน่าจะต้องพูดกับอันนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าแบบ มีช็อตที่ตลกก็คือเอามือลูบอย่างเงี้ยครับเอามือลูบอย่างงี้นะอยู่บนขาตั้งกีตาร์เอามือลูบ สายมันเพี้ยนนี่คุณไม่ตั้งหรอ แล้วสายมันหย่อนกว่าปกติด้วยที่คุณบอกเล่นง่ายนี่คือมัน ตั้งให้มันหย่อนใช่ไหมอะไรเงี้ยผมแบบโหคุณเก่งมากเลยมันแบบลูบครั้งเดียวคือรู้อะไรเงี้ยผมแบบว่าโหพระเจ้าเจอคนแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ตลกดีครับก็ตลกดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ รู้สึกได้เป็นความรู้ด้วยอะไรเงี้ยตอนจริงๆผมอยากจะเล่น ให้เขาดูเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่เล่นดีกว่าอะไรเงี้ยผมว่ามันก็แบบตลกดีอะไรเงี้ยเขาอาจ จะไม่อยากแชร์เพราะว่าทุกคนที่มาจะรู้ว่าผมจะแชร์กับทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบที่มาอะไรเงี้ยครับนะครับ โอเคก็ ยังไงฝากด้วยครับถ้าใครอยากลอง Torres ก็ไปลองได้ที่สุขุมวิทเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ที่คำบรรยายวิดีโอแล้วก็ Guitar Irin อะไรเงี้ยนะครับ อะไรประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาในงานซีคอนวัน ทุกวันนะครับแล้วก็คนที่ไปเจอผมแล้วทักผมก็ขอบคุณมากตอนนี้ 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้วผมเพิ่งกลับถึงระยองนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ก็มีสอนโรงเรียนกำเนิดวิทย์ต่อครับแล้วก็ อังคารพุธไปสอนนานาชาติอย่างเงี้ยครับวันศุกร์ก็สอนกำเนิดวิทย์อีกพฤหัสสอนม.บุ หลังจากนี้ผมจะไม่ว่างแล้วเสาร์อาทิตย์ผมสอนที่โรงเรียนของตัวเองสอน7วันเลยนะครับก็ งานเยอะมากงานเข้าเดือนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยคือ งานเข้า7วันจะไม่มีวันว่างเลยสอนทั้งหมดตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับอย่างเช่นวันจันทร์เนี่ยสอนกำเนิดวิทย์เนี่ย สอน4ห้องใช่ไหมครับตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 3แล้วก็4 โมงเย็นผมก็ต้องกลับมาสอนที่โรงเรียน ของผมเองอีกจนถึงทุ่มหนึ่งมั้ง แล้วผมก็ต้องรีบกลับบ้านไปสอนลูกตัวเองอีกอะไรเงี้ยครับมันก็เยอะมากอาจจะไม่มีเวลาทำคลิปแต่ก็อยากสื่อสารกับทุกๆคนนะครับแล้วก็ อีกอันนึงคือ Small Man Lattice ที่มาใหม่อะ เสียงมันนุ่มขึ้น มันมาผมลอง3ตัวมีตัวหนึ่งที่นุ่มอันเนี้ยอยู่ที่สุขุมวิท ตอนนี้อยู่ที่สุขุมวิทอีก2ตัวมันจะออกโทนใสนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ก็ใครชอบนุ่มๆก็ลองไปลองที่สุขุมวิทแต่ชอบใสๆหน่อยก็อาจจะไปลองที่ Guitar Irin ที่ BTS ติวานนท์อะไรเงี้ยครับนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามช anel ของผมนะครับ อะไรประมาณนั้นผม ก็จะทำคลิปดีๆแล้วก็คลิปสอนต่อไปเดี๋ยวขอคิดคอนเทนต์แล้วก็ทำอาจจะเป็นคลิปสอน กีตาร์เพลงง่ายๆที่ทุกคนจะหาโน้ตได้ผมอยากเล่นเพลงนี้ฮะเนี่ย Kiss the Rain ของ ยิรุมะนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ เอาไมค์ดีๆมาอัดก่อนอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะอัดกับตัว Lattice ให้ฟังเป็น Lattice ที่เป็น Top Spruce นะครับ ปกติ Lattice เราเป็น Cedar แต่ 3 ตัวที่มาเป็น Spruce ผมได้ลองเล่นทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เสียงต่างกัน มีตัวหนึ่งนุ่มมากอยู่ที่สุขุมวิทอีก 2 ตัวก็จะใสขึ้นมาหน่อยเลยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ